สวัสดีครับ วันนี้เมนูอะไรแม่
หลนป้าเจ้า
หลนปลาเจ้านะ วันนี้ได้ปลาเจ้านะครับ ที่ตลาดมานี่ ข้าวจุกเลย เอา ขั้นตอนแรกเขาทำไงหลนปลาเจ้าอ่ะ
จะซอยหอมก่อน
ไอตอนเด็กๆเนี่ยใครสอนนะ
ไม่สอนหรอกไม่มีใครสอน
ทำเอง
ข้า ข้ากระจำเขาไม่เป็นเองอะข้ากระจำเขาดูเขาอะสิ
จำเข้ามาทำ
เออ ดูเขา
เมนูต่างๆเนี่ย
อืม
ไม่แล้วแม่แม่เขาไม่สอนเนี่ยมาทำอย่างนี้
ก็ข้าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ไง
อยู่กับใคร
ข้าจะอยู่กับใครล่ะข้าออกปหกข้าก็ออกรับจ้างเขากินไงไปเป็นลูกจ้างเขา
ชีวิต ยังไงต่อ
ก็เป็นลูกจ้างเขาเราก็ไปเรื่อย จะมาอยู่กับเขาทั่วบ้านทั่วเมืองไง
อยู่ไปทั่ว
อยู่ไปทั่ว
เอาเดี๋ยวเต้ หั่นอะไรเนี่ยยังไม่บอกกล้องเลย
เอ็งชวนคุยอ่ะ
หั่นอะไรหั่นอะไรหั่นอะไร
หั่นพริก
หั่นพริกครับมา พริกเยิ้มจะเผ็ดเปล่า
ก็ต้องให้มันออกเผ็ดไงเทียว
ขอผักชี กินกับข้าวมายายมานะครับ
ยาก
ทอดไข่อร่อยสุด
น่าทำให้กินไหมเนี่ย
เอามาทำเองไปสอนไปบอกบอกเฉยๆมาเด็เดี๋ยวจัดการเองอ่ะลองลองดูลองใส่กะทิ
เอาเทใส่เทใส่
แล้วลองใส่กะทิ เออ
ไม่ได้ใส่ทั้งกล่องมันกินได้ไม่ได้ใส่ทั้งกล่องอ่ะ
เอา ใส่กะทิ
อีกหน่อยนึงเอาอีก ต้น
แม่รู้ป่ะเนี่ยตอนแม่ไปดูเขาอันนี้ผมให้แม่สอนเนี่ยผมก็เป็นกว่า ผมรู้เลย
ยังไม่ทำทำเสร็จเลย
นี่
เอาละคุยละ
อ่ะ
อะไรกัน ก็นะให้เทกะเทกะเททั้งกล่องเลยไงเออไม่ต้องรอหรอก
เดือดใช่เปล่า เอา
ใส่ได้
มา บอกดิ
เดี๋ยวเอ็งก็
นั่น
น่ะเป็นไง เดี๋ยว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 
ต่อไป
แล้วต้องเอาน้ำใส่
ใส่ปลา
เด่น อีกหน่อยค่อยๆ
พอนะครับไม่อยากขี้งก แม่จะไม่ใช่อะไร
ใส่น้ำไปหน่อยนึง เท ก่อน
ต่อไปรอปลากับกะทิเดือดครับ
ให้ปลาสุกก่อน
แม่
อืม
แม่ออกจากบ้านเนี่ยแต่อายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยแหละ
สิบเอ็ดสิบสอง
อืม
สิบเอ็ดสิบสองผมยังเล่นลูกแก้วอยู่เลยนะ
ถ้าข้าออกปหกข้าไม่มีเงินเรียนต่อข้าก็ต้องออกไปหางานทำไงเทว
แม่ออกไปทำอะไร
ก็ไปไปรับจ้างเขา
ทำอะไรอาชีพแรก
ก็ไปอยู่โรงสีไปเลี้ยงเด็กซักผ้า
ซักผ้าโรงสี
อืม อืม
แล้วก็ไปลักข้าวที่โรงสีขาย
ไม่ได้รัก
แค่ขโมย
จะไปรักของเขายังไงเรา อือหาว่าค่ะ
ความจริงแม่ยายก็ทำอาหารไม่เก่งหรอกครับก็ดูเขาเอา แกเลยมีผัวไว
ก็มีผัวไวอะสิ
มีผัวอายุเท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดผมยังเรียนอยู่เลย
ก็ข้าไม่ได้เรียนไงแต่ข้าไม่มีตังค์เองมีตังค์แต่ก่อนเนี้ย
สิบแปดผมยังโดดลูกยางอยู่เลยอ่ะ
เออ
แม่มีผัวแล้วอ่ะ
ข้ามีผัวแล้วมีผัวแต่เด็ก
มีลูกอยู่ไหม
มีผัวอายุยี่สิบ
ผมดูอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมก็
น้ำตาลทราย ก็ผงปรุงรส
เอาใส่อะไร
ต่อไปใส่พริก
ใส่พริกจ้า
ใส่พริกจ้า
เออ โอ้หอมหอมหอมเอาใส่อะไร
ไก่เสร็จแล้วเติมกะทินิดหน่อย
เติมกะทินิดหน่อยจ้า
เติม <laughs> เติมกะทินิดหน่อยจ้า เรียบร้อยแล้วก็ใส่หอมผักชีเลยจ้า เรียบร้อยปิดไฟ
ร้อยครับนี่ อืม อืม
ค่ะไปเมื่อวานลูกแล้วเท่าไรรู้ไหมแตงอ่ะแพงมากสามบาทอ่ะ
อ่ะ โอ้โหเอาไป
ให้กิน
อ๋ออ่ะ
ไม่ได้ว่า
อือ
พูดถึงว่าซื้อมาลูกละสามบาท
เนื้อปลาแดงๆเลยนะครับนี่ อืมอืม อืม อืม
ให้กินผักก็กินแต่ผักจริงๆเลยเนาะ
อื ม อืม อ่า